สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมาให้สูตรในการ ให้อาหารมื้อเย็นโดยละเอียดนะครับ เป็นสูตรลดต้นทุนวัวอ้วนนะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้ว ผมได้นำเสนอข้อมูลการเลี้ยงโดยรวมนะครับ การบริหารจัดการแล้วก็ การให้อาหารโดยคร่าวๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะให้สูตรอาหารโดยละเอียดพร้อมด้วยต้นทุนเลยนะครับผม ถ้าหากท่านอยากให้วัวของท่านนะครับ อ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ตลอดหน้าแล้งแบบนี้นะครับ ก็มารับชมคลิปไปด้วยกันนะครับ วิธีการเลี้ยงของผมในตอนนี้ก็คือ ปล่อยเลี้ยงทุ่งนะครับ ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยวัวเขาก็จะเข้าคอกมา ผมก็จะให้เสริมด้วยอาหาร ที เอ็ม อาร์ แล้วก็ตบท้ายด้วยฟางนะครับ อาหาร ที เอ็ม อาร์ ที่ผมใช้นะครับ ใช้อัตราส่วน สิบห้า ถังต่อวัว สามสิบสี่ ตัวนะครับ ผมมีวัวทั้งหมดตอนนี้ สามสิบสี่ ตัว มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับ ผมก็ให้คร่าวๆรวมกันเป็น สิบห้า ถังนะครับ สิบห้า ถังสี สิบแปด ลิตรนะครับ ซึ่ง ผมก็จะ ผสม ส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่โรงหมักนะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วค่อยเอามา เทใส่รางอาหารนะครับ ส่วนผสมหลักๆของผมก็คือเปลือกมันล้างหมักยีสต์แล้วก็แกลบหมักยีสต์นะครับ โดยส่วนผสมทั้งสองส่วนของผมเนี่ยผมจะหมักรวมกัน ในบังเกอร์นะครับ ผมจะ รองพื้นนะครับด้วยแกลบแบบนี้นะครับ ผมใช้แกลบบังเกอร์ของผมเนี่ยจะมีขนาด กว้าง สาม เมตร ลึก สี่ เมตรนะครับ ผมใส่ประมาณ สามในสี่ นะครับ ความสูงก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งหมดแกลบประมาณ สี่สิบ กระสอบนะครับ กระสอบหนึ่งก็ จุได้ ห้า ถังนะครับ เสร็จแล้วก็เอา เปลือกมันล้างมาทับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำหมักยีสต์นะครับ เวลาผสมอาหารเข้าด้วยกันนะครับ ผมก็จะใช้เปลือกมันล้างหมักยีสต์ เจ็ด ถังนะครับ แล้วก็แกลบหมักยีสต์ เจ็ด ถังนะครับ ผสมกับอาหาร โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยี่ห้อไทเรสนะครับ อันนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วมันได้ผลดี ผมก็เลย ต้องเน้นว่ายี่ห้อนี้ ยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นอาจจะได้ผลเหมือนกัน ผมก็ไม่ทราบนะครับ ใช้ ห้า กิโลนะครับ แล้วก็ฝุ่นข้าวโพดนะครับ ฝุ่นข้าวโพดอีก สิบ กิโลนะครับ ฝุ่นข้าวโพดเนี่ยก็ให้เลือกเจ้าที่มันมีเม็ดข้าวโพดปนเยอะๆนะครับ เม็ดปนเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็โรยแกลบทับแบบนี้นะครับ แล้วก็คลุกให้เท่ากัน นะครับ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปให้วัวกินนะครับ เปลือกมันล้างนะครับเขาจะมีแป้งอยู่นะครับ แล้ว เวลาเราเอามาหมักเนี่ยนะครับเราราดน้ำหมักซึ่งจะมียีสต์นะครับมี ยูเรียมี กากน้ำตาลนะครับซึ่งกากน้ำตาลกับยูเรียเนี่ยเป็นอาหารของยีสต์นะครับ เมื่อ ยีสต์ได้กินกากน้ำตาล กินยูเรียแล้วนะครับก็จะเพิ่มจำนวนมากนะครับเวลาเราราดเข้าไปเนี่ยเขายีสต์ก็จะ แพร่กระจายเข้าไปในในกองวัสดุที่เราหมักนะครับเขาก็จะไปกินแป้ง ไปกินแป้งที่ อยู่ในเปลือกมันนะครับ ก็ ก็เป็นการเพิ่มจำนวนยีสต์อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อยีสต์ ตายลงนะครับหมดหมดหมดอายุไขลงนะครับเปลือกเซลล์ของยีสต์นี่นะครับก็จะเป็นโปรตีนนะครับ แล้วก็ ตัวแกลบเนี่ยครับที่เราวาง รองพื้นไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวดูดซับน้ำหมักอย่างดีนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมทดลองทำเนี่ยที่ผมทำไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีแกลบรองพื้นเนี่ยนะครับราดลงไป ก็น้ำก็จะไหลผ่าน เปลือกมันล้างนะครับแล้วก็ไหลออกเสียหายสูญเปล่าไปเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็เลยเอาแกลบเนี่ย มารองพื้นด้านล่างนะครับแกลบก็จะดูดซับน้ำหมักไว้นะครับทำให้มีการสูญเสียน้อยมากครับแล้ว คือตัวน้ำหมักนี่นะครับนี่คือโปรตีนของเรานะครับเพราะว่า จะมียีสต์อยู่ในนี้นะครับแล้วก็ผนังยีสต์นี่แหละครับก็คือคือโปรตีน ในขณะเดียวกันตัวแกลบเองเนี่ยนะครับก็จะมี จมูกข้าวนะครับซึ่งจมูกข้าวก็จะมีวิตามินนะครับมี ไขมันมีพลังงานนะครับตัวแกลบเองตัวของแกลบเนี่ยครับก็จะมี เส้นใยมีไฟเบอร์นะครับ นะฮะก็ ซึ่งไฟเบอร์เหล่านี้นะครับก็คือเป็นเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับเวลาถูกย่อยสลายไปก็จะกลายเป็นพลังงานนะครับ นะฮะก็อันนี้ก็คือประโยชน์นะครับ วัวกินแล้วก็ นี่ครับผมทดลองมาหนึ่งเดือนเห็นผลแล้วผมพอใจมากครับ ผิวใสขึ้นเลยทีเดียวนะครับวัวตัวที่เฟรมไม่ใหญ่มากก็อ้วนแล้วครับตัวนี้นะครับตัวนี้เฟรมประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับก็อ้วนนะครับ ซี่โครงแทบจะไม่มีเลยครับ ส่วนตัวที่เฟรมใหญ่ๆเฟรมสี่ร้อยโลก็ยังมี ซี่โครงให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่ก็ ผิวใสแล้วครับ ขนเกลี้ยงแล้วนั่นแสดงว่าเขาก็จะอ้วนได้อีกแล้วนะครับ อย่างตัวนี้ครับตัวนี้สามร้อยห้าสิบโลครับน้ำหนักสามร้อยห้าสิบโลแต่ตัวนี้คือพื้นฐานเขาอ้วนมาก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ผิวเขาก็ใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวนี้ชาชาโรเล่ผสม แปดสิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้เห็นจะเห็นว่าขนเขาก็เริ่มเริ่มร่วงแล้วนะครับ ขนเริ่มร่วงแล้ว นะครับ ก็ ไม่เห็น ซี่โครงนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ผิวเกลี้ยง ผิวใสนะครับ ปริมาณที่ผมให้นะครับต่อมื้อก็คือ สิบห้า ถังนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับผมจะแบ่งเป็นเปลือกมันนะครับ เจ็ด ถังนะครับ แล้วก็แกลบ เจ็ด ถังนะครับ ฝุ่นข้าวโพด สิบ กิโล อาหารข้น ห้า กิโลนะครับ ซึ่งรวมต้นทุนไปแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมไม่ได้ใช้แกลบนะครับ ต้นทุนผม สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบเก้า บาทต่อมื้อนะครับ เห็นว่าผมประหยัดไปถึงประมาณ เก้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ หรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือนอกจาก วัวจะอ้วนขึ้นแล้วนะครับ ยังสามารถลดต้นทุนได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ ฝากไว้พิจารณากันนะครับ ขอบคุณครับ